ประกวด Viral Clip และภาพถ่ายวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำชิงเงินรางวัลมูลค่ารวม 500,000 บาท กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแถลงข่าวเปิดตัวโครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปี 2565 จัดการประกวดโฆษณาสั้น Viral Clip และการประกวดภาพถ่ายภายใต้แนวคิด Action for the River คืนลมหายใจให้แม่น้ำคูคลอง พร้อมประกาศเชิญชวนนักเรียนนักศึกษาและประชาชนทั่วไป เข้าร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลมูลค่าเกือบ 500,000 บาท โดยมีนายธีรชุนบุญสิทธิ์ รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกียรติเป็นประธานเปิดงานร่วมด้วยผู้สนับสนุนโครงการคุณเพียงจิตศรีประสาทประธานเจ้าหน้าที่บริหารฝ่ายทรัพยากรบุคคลและบรรษัทสัมพันธ์ บริษัทซันโทรี่เป๊ปซี่โคเบเวอเรจประเทศไทยจำกัด และดร.บริพัตรสิริอรุณรัตน์นักวิจัยคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลร่วมแถลงข่าวอย่างเป็นทางการณบริเวณลานกิจกรรม Asiatique Park Asiatique Riverfront กรุงเทพมหานคร
เรียนให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานวันอนุรักษ์ ฟื้นฟูแม่น้ำคูคลองแห่งชาตินะครับ กรมทรัพยากรน้ำเองในฐานะหน่วยงานหลักในการจัดกิจกรรมดังกล่าวนะครับ มีวัตถุประสงค์เพื่อจะให้ประชาชนโดยเฉพาะ คนไทยทุกคนนะครับได้ตระหนักรู้และก็ร่วมมือกันในการรักษาทรัพยากรของเรานะครับซึ่งเป็นแม่น้ำคูคลองซึ่งในบริบทดั้งเดิมมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันมีการเปลี่ยนผ่านในแต่ละช่วงเวลาทำให้เราเองจะต้องสร้างจิตสำนึกในการตระหนักรู้นะครับซึ่งกรมทรัพยากรน้ำเองคาดหวังว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ ความตระหนักรู้ของพวกเราทุกคนเนี่ยนำไปสู่การที่เรามีระบบนิเวศน้ำที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ฟื้นคืนธรรมชาติที่เป็นที่ น่าสนใจนะครับของพวกเราทุกคนนะครับกลับคืนสู่ ธรรมชาติที่ เป็นบริบทดั้งเดิมนะครับ ธรรมชาติเริ่มได้ด้วยตัวเรานะครับธรรมชาติที่ดีเราต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเป็นเรื่องแรกนะครับก็ฝากเชิญชวนทุกๆท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะครับ และกรมทรัพยากรน้ำก็ยังคาดหวังว่าผลของการดำเนินกิจกรรมรวมถึงการสร้างตระหนักรู้จะส่งผลให้ทรัพยากรธรรมชาติของเรานะครับอยู่ในมิติที่สมบูรณ์นะครับและมีความยั่งยืนของระบบนิเวศต่อไปครับ
ที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะ ทางSuntory PepsiCo Beverage ประเทศไทยจำกัดนะคะ ได้ให้ความตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำนะคะ และเพราะว่าน้ำก็เป็นหัวใจสำคัญในการผลิตผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ดังนั้นทางบริษัทเนี่ยก็ได้ดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติน้ำเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ เช่นอย่างล่าสุดเรามีโครงการมิสุอิกุนะคะ สอนน้องรักน้ำค่ะ ดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่กรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ได้ให้เกียรติให้เราเป็นพันธมิตรอย่างเป็นทางการนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณในนี้ด้วยค่ะ
ก็เราแยกประเภทเป็นตัว ที่จะสื่อเนี่ยนะครับมี 2 ประเภทก็คือตัว Viral Clip กับตัวภาพนิ่งนะครับสำหรับประเภทคนที่จะส่งประกวดเนี่ยนะครับก็จะมีนักเรียนนักศึกษาม.1 ถึงม.6 ประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีประชาชนทั่วไปแยกมาอีกแยกหนึ่งเลยนะครับผมคิดว่าเราอยากเห็นพลังสร้างสรรค์ของทั้งเยาวชนม.1 ถึงม.6 แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยส่งกันมาเยอะๆครับว่าถ้าเป็น Viral Clip จะสื่อสารยังไงถ้าเป็นภาพนิ่งจะสื่อสารยังไงเพราะว่าวันนี้นะครับทั่วโลกมีกระแสในเรื่องของการฟื้นฟูระบบนิเวศและสภาพแวดล้อมที่มันเสื่อมโทรมลงนะครับผมในฐานะตัวแทนจากคณะสิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์มหิดลก็มีความยินดีมากๆที่ทางกรมทรัพยากรน้ำแล้วก็ทาง Suntory PepsiCo เนี่ยนะครับได้ให้เรามีส่วนร่วมในการเป็นกรรมการตัดสินครับอยากเห็นพลังสร้างสรรค์ของคนไทยที่จะสื่อสารไปสู่ไม่ใช่แค่คนไทยแล้วครับมันจะต้องไปสู่เวทีโลกด้วยครับ
ช่องทางการติดต่อนะครับสามารถเข้าไปดูได้ในช่องทางการสื่อสารโดยเฉพาะกรมทรัพยากรน้ำนะครับที่มี เว็บเพจแล้วก็ช่องทางของการ Facebook แล้วก็ช่องทางที่เป็นแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์โดยทั่วไปของกรมนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านนะครับ คาดหวังว่าจะมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับเพื่อจะปลุกจิตสำนึกและก็ปลุกกระแสด้านการอนุรักษ์ให้ได้ระบบนิเวศที่ดีต่อไปนะครับ